ครับวันนี้มีสูตรเด็ด นำเสนอครับเดี๋ยว คอยติดตาม หลักสิบ บนแล้วก็หลักหน่วยบน ครับ มันมีอีกหลายสูตรที่ยังไม่ได้ลงครับ อืม มันถึงยัง อีกหลายสูตรนะครับอ่า คืนนี้คงได้โพสต์แน่นอนครับติดตามดีๆ ท่านที่ดูหวยก็ กับ ท่านที่ฟังเพลงก็ขอเชิญขอมาได้ครับ ท่านที่ เรียนตัดผม <laughs> ก็ขอมาได้เหมือนกันครับ อืม สูตรเข้ามาสองงวดติดนะครับงวดที่สาม ไม่น่าเป็นไปได้แต่อยากรู้ไหมครับว่าเป็นเลขอะไร อยากรู้ใช่ไหม อ่าเราก็ต้อง มาติดตามดูครับ ยินดี แต่อย่างไรครับ ข้าวไม่มี ไม่ก็ได้ออกกำลังพักนี้ แต่ยุ่งเรื่องภารกิจ ครับคืนนี้ยังไงก็ติดตามได้ครับ อาจจะอยู่ในชุดเดียวกับวิดีโอนี้ก็ได้ครับ ทำได้ทันทีเลยเดียว มันจะมีสูตรมาครบสามตัว เมื่อกี้แล้วก็เข้าได้โพสต์ไปแล้วครับ แล้วก็เอามาผสมกับสูตรสิบหน่วยนี้ ถ้า ยังไงก็อย่าทุ่มเทนะครับงวดที่สามมัน อาถรรพ์มันไม่มา หรืออาจจะมาก็ได้นะครับ แต่จะไปรู้อนาคต โอเคครับกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ โอเคครับ ขำๆเลยครับ โอเคครับไปพบกันใหม่นะครับ ครับมาพบกับหวยของพี่แอ๊ดคารามายครับ ทาง ช่อง YouTube แล้วก็ในเว็บ ให้ดูสูตรที่เข้ามาทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด งวดซ้อนซ้อนครับสองตัว บนนะครับ งวดที่แล้วเข้างวดที่หนึ่งมีนาก็เข้างวดที่สิบหกกุมภาก็เข้า นี่จะย้อนวันที่สิบหก กุมภานี่ครับให้ดูหลักสิบบน นี่ครับ เด่นสองสามห้าเจ็ด เห็นไหมครับนี่ ที่บนเด่นสองสามห้าเจ็ด หน่วยบนนี่ครับหน่วยบนตามนี้มองเห็นนะครับ หน่วยบนเด่นหนึ่งสองสี่หกทำนายคู่บน อ่างวดนี้ออกแปดสองสี่ ถูกครับ อ่าแล้วก็มาดูงวด งวดหนึ่งมีนาคม หนึ่งมีนาคม นี่ดูตามนี้ครับ หนึ่งมีนาคมเด่นสิบบนโพสต์ต่อจากงวดที่แล้วถูกตรงๆสองสี่ งวดนี้เด่นนี่ครับตามนี้ตามนี้ เด่นสองสามห้าเจ็ดนะครับ งวดที่หนึ่งมีนาครับหลักสิบสองสามห้าเจ็ด เด่นหน่วยบนงวดที่หนึ่งมีนาโพสต์ต่อเนื่องนะครับตอนนี้ลง YouTube ด้วยงวดที่ผ่านๆมานะครับลงให้ดู งวดแล้วครับ หลักหน่วยบนงวดที่ผ่านมาเด่นศูนย์หนึ่งสามห้า จับคู่บนงวดที่หนึ่งมีนา วันนี้ที่ YouTube ก็ถ่ายทอด รู้สึกจะถ่ายทอดสดนะ แล้วก็ลืมเลื่อนลงมาดูข้างล่างแต่ว่าก็เห็นหมดนะครับ หลักสิบและหลักหน่วยบนนี่ออก หกห้าศูนย์นี่ระวังวันนี้อาจ จะออกกลับตัวหรือไม่มาสักตัวอ่าแต่ดันมาห้าศูนย์มาตรงๆอีกครับ อ่าแล้วก็งวด วันที่หนึ่งมีนาอยากจะดูแล้วใช่ไหมครับ วันที่หนึ่งมีนาสูตรโพสต์ต่อเนื่องสูตรเก่าต่อเนื่อง สูตรตรงๆไปแล้วยี่สิบเอ็ดงวดนะครับ นี่ นี่ก็ดูกันครับ อ่าให้ดูกัน สำหรับสมาชิกใหม่ก็ดูย้อนหลังอีกทีนึง ครับ เออ สำหรับท่านที่อยากจะดูห้อง วี ไอ พี เน้นน้อยชุดนะครับ สมัครเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวนะครับอยากจะทำให้ดู ครับอย่างงวดที่หนึ่งก็เด่นหลักสิบสามสี่ออกแปด ออกศูนย์สามแปดนะครับ ดูตามนี้ งวดที่สอง เด่น สองสามห้าเจ็ด ออกหกสองเก้า ก็มาสองนะครับเห็นไหมสอง งวดที่สาม แปดเก้าหนึ่งสามกับหลักสิบบน ออกหนึ่งหนึ่งเจ็ด นะครับ งวดที่สี่ศูนย์หนึ่งสามห้าออกหนึ่งสามหนึ่ง ก็หลักสิบบนนี่ครับ งวดที่เจ็ดครับข้ามไปเลยนะครับ งวดที่เจ็ดเก้าศูนย์สองสี่ออกหกศูนย์สองก็ ก็ถูกอ่าออกหกศูนย์สอง ถูกหลักสิบนะครับงวดที่แปดก็แปดเก้าหนึ่งสาม แปดเก้าหนึ่งสามออกหนึ่งหนึ่งเจ็ด มาหนึ่ง งวดที่เก้าครับแปดเก้าหนึ่งสาม มาหนึ่งครับ ออกห้าหนึ่งศูนย์ งวดที่สิบหนึ่งสองสี่หก ออกเจ็ดหกศูนย์หลักสิบ หก งวดที่สิบเอ็ดครับสี่ห้าเจ็ดเก้าออกหกสี่สาม มาสี่ เออสี่ หลักสิบครับสี่หลักสิบถูกต้องทีอัพวันที่สิบสองหกเจ็ดเก้าหนึ่งออกห้าหนึ่งห้า ครับ หนึ่งหลักสิบถูกต้อง วันที่สิบสามครับสามสี่หกแปดออกแปดสี่ศูนย์ สี่หลักสิบ แปดสี่ศูนย์ งวดที่สิบสี่เก้าศูนย์สองสี่ หนึ่งศูนย์หลักสิบออกเก้าศูนย์สาม วันที่สิบห้าเก้าศูนย์สองสี่ออกแปดสี่ศูนย์ สี่หลักสิบมี วันที่สิบหก เจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งออกห้าหกสี่ หลักสิบ วันที่สิบเจ็ดหกเจ็ดเก้าหนึ่งหกแปดหกเจ็ด มาหกหลักสิบ วันที่สิบแปดครับสี่ห้าเจ็ดเก้าสี่เจ็ดเก้า เจ็ดหลักสิบวันที่สิบเก้าสองสามห้าเจ็ด ออกหนึ่งสามสี่ มาสามหลักสิบนะครับ วันที่ยี่สิบสองสามห้าเจ็ดออกแปดสองสี่ มีคนบ่นอยู่ครับงวดที่แล้วเนี่ยที่บอกว่าเวลาซื้อจริงทำไมไม่ถูกงวดก่อนแปดสองสี่ มีสองสี่ด้วยคุณซื้อเลขอะไรก็ไม่รู้ไม่ถูก อ่าผมก็ตอบคำคอมเมนต์เข้าไปงวดที่ผ่านมาด้วยบอกเขาซื้อไม่ถูก คุณไปซื้อเลขของใครก็ไม่รู้เพราะว่าเลขห้าศูนย์งวดที่แล้วก็มีนะครับ ห้าศูนย์ วันที่สิบเก้าครับสองสามห้าเจ็ดออกหนึ่งสามสี่วันที่ยี่สิบสองสามห้าเจ็ดออกแปดสองสี่นี่ครับเข้า แปดสองสี่วันนี้ก็เข้าวันที่แล้วก็หกห้าศูนย์ห้าหลักสิบงวดใหม่นี่เด่นสามสี่หกแปดนะครับ ออกอะไรครับ จะเข้าหรือไม่ไม่ทราบครับ แต่คิดว่างวดนี้คงไม่น่าเข้านะ แต่หลักสิบไม่แน่หลักหน่วยคิดว่าคงไม่แต่ว่าอาจจะเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับชีวิต สำหรับท่านที่อยากจะเป็น วี ไอ พี ของ พี เอส เอาตามนี้ครับดูเลขปักหลักเพื่อเน้นสามตัวตรงเข้ากลุ่มไลน์ตอนนี้ลดไอ้เหลืองวดละสองร้อยบาทเหมือนเดิม ครับแต่รายปี หยุดไว้ก่อนครับเป็นรายหกเดือน หนึ่งพันเก้าร้อย บาทแทนนะครับ สำหรับท่านที่ทุนน้อยก็ให้โอกาสครับวันละสองร้อย อ่า แต่จะอยู่รายเดือนหกเดือนนะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท มาได้ครับอ้ามาดูหลัก หน่วยกันต่อครับงวดใหม่นี้ หลักหน่วยบนถูกต่อเนื่องยี่สิบเอ็ดงวดครับ งวดสิบหกมีนาหนึ่งเก้าเด่น อ่านี่ย้อนหลังให้ดูก่อนครับสำหรับสมาชิกใหม่ ห้าหกแปดศูนย์หลักหน่วยบนนะครับออกศูนย์สามแปดก็ มีแปดเห็นไหมครับ น่ามีแปด อ่า วันที่สองครับหลักหน่วยบนแปดเก้า หนึ่งสามออกหกสองเก้าอ่ามีเก้าเห็นไหมถูกต้อง ครับหลักหน่วย บน วันที่สามเจ็ดแปดศูนย์สองออกหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับหลักหน่วยบนก็มีเจ็ด งวดที่สี่หนึ่งสองสี่หกหลักหน่วยบน หนึ่ง ออกหนึ่งสามหนึ่งเห็นไหมครับ งวดที่หกข้ามไปเลยครับสี่ห้าเจ็ดเก้าออกสามสองสี่มี สี่หลักหน่วยบนถูกต้องเห็นไหมครับ งวดที่เจ็ดสองสามห้าเจ็ด ออกหกศูนย์สองครับมาสองหลักหน่วย หกศูนย์สองนะครับงวดที่แปดครับสองสามห้าเจ็ดออกหนึ่งหนึ่งเจ็ดก็มีเจ็ดหลักหน่วยถูกต้องงวดที่เก้าครับเก้าศูนย์สองสี่ ออกห้าหนึ่งศูนย์ ตัวนี้ นะครับศูนย์ งวดที่สิบ เจ็ดแปดศูนย์สองออกเจ็ดหกศูนย์ งวดที่สิบเอ็ดสามสี่หกแปด หลักหน่วยสาม ก็ออก หกสี่สามมาสามหลักหน่วยครับงวดที่สิบสองห้าหกแปดศูนย์ออกห้าหนึ่งห้า ครับมีห้าหลักหน่วยงวดที่สิบสามเก้าศูนย์สองสี่ออกแปดสี่ศูนย์ มีศูนย์หลักหน่วยเห็นไหมครับ แล้วก็งวดที่สิบสี่สามสี่หกแปดออกเก้าศูนย์สาม มาสามหลักหน่วย วันที่สิบห้า เจ็ดแปดศูนย์สองออกแปดสี่ศูนย์มาศูนย์หลักหน่วย วันที่สิบหก หนึ่งสองสี่หกหลักหน่วยก็สี่ครับ มีสี่ถูกต้อง วันที่สิบเจ็ด เจ็ดแปดศูนย์สองออกแปดหกเจ็ดครับมีเจ็ดหลักหน่วย ต่องวดที่สิบแปด แปดเก้าหนึ่งสามออกศูนย์เจ็ดเก้ามีเก้าหลักหน่วย วันที่สิบเก้า สามสี่หกแปดออกหนึ่งสามสี่ มีสี่หลักหน่วยด้วยนะครับ วันที่ยี่สิบ หนึ่งสองสี่หกออกแปดสองสี่ นี่วันนี้ถูกต่อเนื่องครับวันที่ยี่สิบเอ็ด ศูนย์หนึ่งสามห้าออกหกห้าศูนย์ก็มาศูนย์ วันที่ยี่สิบสองครับแปดเก้าหนึ่งสามคือหลักหน่วยบน จะถูกต่อหรือไม่อาจจะโดนกินงวดนี้ก็ได้นะครับเพราะเข้ามาตั้งยี่สิบเอ็ดงวดแล้ว จำไว้นะครับว่าท่านมาตามเนี่ยเดี๋ยวหวยจะหลุด หวยมันจะหลุดหรือหวยจะเดินต่อก็ไม่รู้นะครับ เสี่ยงดวงคิดเองครับ จับคู่บนงวดที่สิบหกมีนาสองพันสิบเก้า สามแปดสามเก้า สามหนึ่งสามสามสี่แปดสี่เก้าสี่หนึ่งสี่สามหกแปดหกเก้าหกหนึ่งหกสามแปดแปดแปดเก้าแปดหนึ่งแปดสาม นะครับ เนี่ยระวังอาจมาต่อหรืออาจไม่มาต่อ นี่พูดกันเป็นห่วงนะครับ เป็นห่วงเป็นใยกัน อ้าว แต่อาจารย์คิดว่าคงไม่มาต่อครับก็เลยเดี๋ยวจะทำชุดใหม่มาให้สักชุดหนึ่งคอยดูนะครับว่าเป็นเลขอะไร อ่า นี่ถ้าอยากจะเป็นสมาชิก ราย รายหกเดือนนะครับรายหกเดือน โอนมาที่ add ไลน์มาที่สิทธิพันล้านหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับ ไลน์ ไอ ดี S E T T E E P U N L A A N หนึ่ง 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 งวดละสองร้อยบาทนะ two hundred per month เอ้ย per round four hundred per month เอ่อ อ่า six month two thousand and nine hundred บาท ครับรายหกเดือนนี่ โอนมาที่บัญชีเลขที่สมภพสั่งแก้วบัญชีเลขที่ ห้าเจ็ดสองขีดสองขีดสองศูนย์สี่สองสี่เก้านะครับ ธนาคารกสิกรไทยสาขาบิ๊กซีบางใหญ่นะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาพบกันต่อนะครับ เมื่อกี้เราดูเลขไปแล้วนะ จำไว้นะครับมาไม่มาไม่รู้คิดว่าไม่มาละถูกหลายงวดเกิน ทั้งหมดสิบ ยี่สิบเอ็ดงวดแล้วครับงวดที่ยี่สิบสอง จะมาหรือไม่ก็จะไปรู้นะครับอ่า นี่ปิดท้ายรายการกันหน่อยนะครับอืมหลังจากที่ออกกำลังกาย ไปแล้ว ครับ อย่าลืมครับกดติดตามแล้วก็ เราจะได้รวยๆกันนะดูตามนี้นะครับ วันนี้อาจจะไม่มาหรืออาจจะมาก็ไม่รู้ครับ การเล่นหวยคือการพนันชนิดหนึ่งนะครับ ชนิดหนึ่งชนิดหนึ่ง โอเคนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยยังไงก็ดูสูตรใหม่ด้วยครับชุดใหม่จะโพสให้ดูครับผม